อ่ะทุกคนก็สวัสดีครั้งนึงครับ วันนี้ก็เลขสวยนะครับ วันวันที่ หก เดือน หก นะครับ ดูดิราคาจะ หก ไหมนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแนะนำกันไปแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนตอนคืนเนี่ยมีมีไลฟ์วิเคราะห์ให้ด้วยเนาะว่าถ้าเกิดว่าเขาทุบลงหรือว่าหลุดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างลงแรงนิดนึง นะครับ ซึ่งก็ ลงแรงจริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่านบพูดตรงไหนแบบไปบ้างแล้วกันเนาะ อ่ะ ในตัวของเอ่อทองคำก่อนเลยนะครับ ทองคำเนี่ย คือเมื่อวานนะเรามีการนั่งนั่งวิเคราะห์กันอยู่นะครับ ก็คือมีการเอ่อเปิด position ฝั่ง buy นะครับแถวแถว แถวแถวเอ่อสามสามเจ็ดสองนะครับ แล้วก็มีแถวๆนี้นิดหน่อยนะครับแถวแถวสัก ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางคืนให้เป็นช่วงนี้อ่าอ่ามีมีตรงนี้มีตรงนี้ ก็คือเขาได้เราเนี่ยได้กันไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดโดยประมาณนะครับ แต่ว่า เมื่อมีการหลุด คือ คือชุดเนี้ยครับ มันไม่ได้แข็งแรงหรือว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มี demand อะไรที่มันมากมายอะไรมากมายเนาะ ซึ่งมันจะมีแค่จุดเดียว แต่พอมันไม่แข็งแรงเนี่ย มันมีการรูดตัวลงมาค่อนข้างเยอะเนาะ คือถ้าเกิดมองกันเผินแค่เนี้ย เราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มันจะมี demand แค่บางจุด ซึ่งบางจุดเนี่ยถูกใช้งานหมดเกือบหมดแล้ว นะครับ พอมันถูกใช้งานเกือบหมดแล้วเนี่ย พอลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคามันเลยไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราพอจะใช้งานได้นะ ก็คือตัวของ ค่าเฉลี่ยนะครับ รายวัน ราย day หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมาจากตัวของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ปึ๊บ อ่า อันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ที่เรา ยังเชียร์หน้า buy กันอยู่ นะครับ ซึ่งราคาของเมื่อวานเนี่ยลงมาไม่ต่ำ อ่า ลงมายังไม่หลุด ตัวของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ราคาเลยยังมีการดีดตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ซึ่งใครที่ติดดอยไว้หรือว่าติด เอ่อ แถวๆนี้ไว้นะครับ ก็ยังคงได้ออกได้อยู่แหละนะครับ เพราะว่า คือคืนนี้เนี่ยจริงๆอยากจะให้เคลียร์ เคลียร์หน้ากระดานของตัวเองออกก่อนบางส่วนนะครับ หรือจะเคลียร์ให้หมดเลยก็ได้ นะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้มันจะมีข่าวตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรงเนาะ ก็คือเป็นตัวของ Non-Farm Payroll ตอนทุ่มครึ่ง ตรงนี้จะมี วอลลุ่ม มามหาศาลเลยแหละนะครับ ผมก็อยากจะ ให้ทุกคนระมัดระวัง ตอนทุ่มครึ่งอาจจะไม่แรงก็ได้นะครับ หรืออาจจะแรงอันนี้เราก็ไม่มีใครรู้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ช่วงกลางคืนเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เดือดนะครับ วันนี้อาจจะเดือดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ย สี่ ชั่วโมงมาคลอคอรอแล้วนะครับ ก็คือมีการทิ้งตัวลงมาในระยะหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้เสียโครงสร้างของขาขึ้น ผมย้ำนะครับ ยังไม่ได้เสียโครงสร้าง ยังไม่ได้เสียโครงสร้างของขาขึ้น ในภาพใหญ่ยังไม่ได้เสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับ นบอาจจะ guideline คร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมี something นะครับ ก็คือมีการ drop ตัวลงนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ คือชุดนี้นะครับ เรา เรามองเป็นจุดของแนวรับไปเลยแล้วกันเนาะ ก็คือตรงนี้ จริงๆตรงนี้เราอาจจะมองเป็นแนวรับไปแรก อันแรกไปได้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอ่อ คีย์นี้เลย เดี๋ยวผมตีเส้นนี้ให้ นะ ตรงนี้ อันนี้คือโซนของแนวรับแรกที่เขาถูกทำลายเนาะ Break out to imbalance นะครับ แล้วก็เส้น trend line ที่เพิ่งจะถูกทำลายไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นแนวต้านณปัจจุบัน คือถ้าเกิดว่าโอเคมันมี พี เอ กับตัวลง เราก็อาจจะเริ่มโฟกัสในการเล่น sell ลงมาได้นะครับ เพราะว่าโซนแรกเนี่ยที่ตอนแรกที่เรา buy กันไปก็คือโซนนี้เนาะ เนี่ย เอฟ วี จี โซนนี้แล้วก็ขึ้นไปเลย ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะยืนเหนือ high ก่อนหน้าได้ หรือย่อลงมาแล้วก็ยังยกตัวเองขึ้นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือส่งบ่งบอกแล้วแหละว่ามันเป็น demand ที่มันไม่ค่อยแข็งแรงอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงในระยะสั้นได้อยู่นะครับ โอเคไหม หรือถ้าเกิดว่าขึ้นไปวันนี้เลยทั้งวันแล้วช่วงกลางคืน drop ลง อาจจะมีการปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งใน long term นะครับ เพราะว่าเรายังคงดูภาพใหญ่อยู่นะ คือภาพใหญ่เนี่ยเขายังคงเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็จ่อๆใกล้ๆกับ all time high คือตัวของ non farm เนี่ยมันมีมันมี pattern บางอย่างนะครับ ก็คือสมมุติราคาเนี่ยวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อน หรือว่าปรับตัวลงหรือปรับตัวขึ้นมาก่อนในระยะหนึ่งนะครับ พอวันที่ข่าวออกเนี่ยมันจะส่งผลกับช่วงระยะเวลาที่มันส่งผลตามมา เช่นสมมุติว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนที่ผมจำได้เลยก็คือ เอ่อ หลัง น่าจะเป็นก่อนทำปะ อ่ะ ก่อนทำ ที่ ที่ผมจำความรู้สึกได้นะ ก็คือ อ่า เขาทิ้งตัวลงมาจากจุด all time high แถวๆ สองพันเจ็ดร้อย กว่าๆที่ผมจำได้ ครั้งนั้นที่ผมนั่งเทรดกับ นั่งเทรดกับ เอ่อ สถานการณ์จริงตอนนั้นเลย ก็คือ ช่วงนั้นมีการ drop ตัวลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการพักตัว ซึ่งวันนี้นะครับ drop ตัวลงมาก่อน แล้วก็พักตัว แต่ส่วนวันนั้นเนี่ยมันมีการอย่างนี้เหมือนกันเลย พอข่าวออกปุ๊บ มันเด้งขึ้นนิดหน่อย แล้วมันก็ลงปุ๊บ แล้วมันอาจจะลงลึกเลยนะครับ คือบางทีมันลงไปก็จริงอะ แต่ว่าภาพมันยังคงเป็นฝั่งของ bullish ไง คือที่เราดูหรือว่าเราสนใจกันเนี่ย บางคนมองกันแค่แบบ เอ่อ หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมง อย่างเงี้ย อันเนี้ย เออ อาจจะประมาณนั้น แต่ว่า เอ่อ ในภาพที่นกบอกว่าเป็นขาขึ้นเนี่ย มันคือภาพ day บ้างนะ ภาพแบบ week บ้างนะ คือเรายังคง bias อยู่ว่ามันยังคงเป็นภาพของ bullish ซึ่งถ้าเกิดดูดี อันนี้คือถ้าทำ time frame day แท่งเมื่อวันที่สองมิถุนายนเนี่ย มันเป็นแท่ง imbalance นะครับ แล้วก็ชุดนี้คือชุดของการพักตัว แล้วก็ไม่ได้มีการแบบบ่งบอกว่าราคาจะกลับตัวลงนะครับ ใน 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 เอ่อ วันที่ สาม สี่ ห้า หก ก็คือวันเนี้ยยังไม่มี ยังไม่มีบอก ซึ่งเราก็ยังคง bias ได้ว่า เออ ถ้าเกิดว่าเขาพักตัวออกข้างเป็น เอ่อ triangle ไหม หรือว่าเป็น ascending อะไรเงี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นการพักตัวออกข้างก็แล้วแต่นะครับ ก็มีสิทธิ์ครับที่ราคาจะพักตัวแล้วก็ย่อตัวนิดหน่อยแล้วค่อยขึ้นใหม่ ก็มองอย่างนั้นก็ได้ โอเคไหม ก็ไม่ได้เสมอไปว่ามันจะต้องแบบโอ้พักแล้วลง หรือว่าข่าว Non-Farm มาแล้วต้องลงเหวเลย อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดลงมาเนี่ย ก็จะมีจุดแนวรับที่ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดพวกนี้มันเหมือนถูกใช้งานไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูก็แล้วกันเนาะ ว่าทำไมเราถึงมองอย่างนั้น อ่ะ แล้วเราจะปรับตัวของเส้น trend line นิดหน่อยนะครับ อ่ะ นี่เอาออกไปเนาะ ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ ไอ้ mark mark เนี่ย เพราะว่ามันใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง อ่ะ โอเค อันนี้ผมขออนุญาตเอาออกนะครับ ไม่ได้ใช้กันละ ให้ทุกคนมาดูจุดนี้แทนนะครับ ผมจะขยับเส้น ก็คือเส้นประมาณนี้ อ่ะ เราได้ สี่ ชั่วโมงมาแล้วนะครับ ก็คือจะมีเส้น เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสี สีที่มันมองง่ายๆหน่อยแล้วกันเนาะ เป็นสีฟ้าแล้วกัน อ่ะ สีฟ้า เส้นสีฟ้านะครับ ที่ราคาเนี่ยยังไม่ได้มาถูก ยังไม่ได้ลงมาถึง ก็คือจะอยู่ที่บริเวณสัก สามพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ หรือ สามพันสามร้อยสามสิบ โดยประมาณ ก็คือยังคงเป็นจุด ไฮเดิม High เดิมที่เขาเพิ่งจะ breakout มาไม่นาน นะก็คืออยู่ในโซนของราคาตรงนี้นะครับเป็นด่านแรก เป็นด่านแรกเลย อันนี้คือด่านแรกของ รับวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับจนถึง สามพันสามร้อยยี่สิบ กลางๆ โดยประมาณนะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คงจะต้องไปมองนู่นเลยครับ สามพัน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึง แปดสิบ กว่าๆนะครับ ก็มองเป็นกรอบบนกรอบล่างไว้ก่อนนะครับ คือวันนี้เนี่ยถ้าเขาลงมาลึกจริง หรือว่าหลุดหลุดเกินตรงที่ผมแนะนำไปเนาะ ตรงแถวๆสัก เอ่อ สามสามสามศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปรอดูตรงแก็บของราคาเลยแล้วกัน แต่ อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึง ไม่ใช่ว่า ลงรูดเดียวนะ อาจจะเป็นแบบว่า สัก สอง สาม สี่ ชั่วโมงอะไรเงี้ย ในช่วงกลางคืน ก็อาจจะดูต้องต้องนั่งดูกัน แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ วันนี้เป็นคืนวันศุกร์ด้วย นอนฟาร์มด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเทรดแบบรายวัน หรือว่าเทรดแบบ พวกนี้ก็อันตรายนิดนึงนะครับ อันตรายนิดนึง ถ้าจะเล่นดีๆก็เป็นการ เล่นเอาสนุกพอนะครับ เล่นพอหอมปากหอมคอแบบ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าใครที่เห็นโอกาสจริงๆ แล้วมองว่าโอเคชั้นนั้นตรงนั้นเป็นจุดกลับตัวจริงๆ จะเล่นแบบจริงจังก็ได้ แต่ก็จัดการเงินให้ดีด้วยแล้วกันเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะต้องพูดถึงเลยก็คือตัวของดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ เหลาทองมาเยอะแล้ว ก็ ดี เอ็กซ์ วาย ยังคง เล่นตัวค่อนข้างเยอะนะครับ เล่นตัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ พยายามเหมือนกันนะ ที่เขาจะอยากจะอยากจะปรับตัวขึ้น คือถ้าเกิดว่า ดี เอ็กซ์ วาย ปรับตัวขึ้นได้แบบดีดทีนึงอะไรเงี้ย ขึ้นมาสักร้อย ขึ้นมาสักเก้าสิบเก้าได้อย่างเงี้ย ทองคำมีสิทธิ์ปรับตัว ลงทันที เห็นไหม อันนี้คือเท่าที่ดูนะ ก็คือจากตัวของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Sto เนี่ย เขาพยายามที่จะยกตัวเองขึ้น นะครับ พยายามอย่างมากเลยแหละที่จะยกตัวเองขึ้น แต่ว่า ยังไม่ขึ้นเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคืนนี้หรือว่าใกล้ๆช่วง ช่วงข่าวอะไรเงี้ยครับ แล้วมันเริ่มจับตัวยกขึ้นนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงได้นะครับ คือทรงผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันที่จะ bias ไปทางว่า ดี เอ็กซ์ วาย จะปรับตัวขึ้น ถ้าเกิดมองในเชิงเทคนิคอย่างเดียวนะ เนี่ย Non-Farm เหมือนกันตอนทุ่มครึ่งก็ ส่งผลโดยตรงกับ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ส่งผลโดยตรงกับ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือน่าจะเป็นตัวของ ยู เจ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเฝ้าติดตามกันดูนานแล้ว นะครับ คือผมก็บอกอยู่ว่าเออถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ยจริงๆก็ซื้อเก็บสะสมได้นะครับ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง อ่า หนึ่งสี่ศูนย์ เพิ่มอีกอ่ะ ซื้อไล่เก็บได้หมดเลยนะครับ ซื้อทีละพันจุดพันจุดเก็บไว้ก็ได้ แล้วก็รอการปรับตัวขึ้น ซึ่งไอ้ ดี เอ็กซ์ วาย อ่ะมันอาจจะไม่ชัดเจนมาก ถูกต้องไหม แต่ว่า ดี เอ็กซ์ วาย กับ ยู เจ จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่ามันมี ยู เอส ดี นำหน้า โอเคไหม ตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆเหมือนกัน มันก็พอจะสอดคล้องกับตลาดได้เนาะ บางทีเรามองสินทรัพย์นึงเราเทรดประจำเนี้ยเรามองไม่ออก พยายามเปลี่ยนคู่ดูแล้วกัน ผมก็เปลี่ยนคู่มองแล้วก็อ๋อ คู่นี้มีโอกาสขึ้น คู่นี้มีโอกาสลง อ่ะ น่าจะส่งผลทำให้ตัวนั้นได้เหมือนกัน ก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้น้องมองว่าไอ้ตัว ยู เจ เนี่ยมันเริ่มจะมีน้ำหนักอยู่แล้วนะ ยู เจ เนี่ยมีน้ำหนักในการปรับตัวขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดว่าเขายืนเหนือแบบ เออ สัก หนึ่งสี่สี่ หรือ หนึ่งสี่ห้า ขึ้นมาได้เนี่ย ยาวครับ แล้วเราอาจจะได้กลับเทรนกันนะครับ เพราะว่าที่ ที่ผ่านๆมาเนี่ย ทุกคนอาจจะได้เทรดแต่หน้า sell กันใช่ไหม หรือบางคนไม่ได้ sell เลยติดดอยหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมีใครเทรดนะ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดเราได้กลับเทรนจริงๆเนี่ย น่าจะยาวครับ น่าจะขึ้น อาจจะถึงนะ หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกสอง คิดว่านะครับ หรือไม่อย่างต่ำๆก็ หนึ่งห้าเจ็ด อ่ะ อืม อย่างต่ำๆก็น่าจะมีต้อง หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งผมเองก็เวลาเล่นคู่เงินเราต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทนพอสมควรเนาะ ส่วน เอ่อ อีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเป็นฝั่งของคริปโตนะครับ คริปโตก็คือตัวของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ย อ่ะ ที่เราคุยกันเนาะ เขาลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ จากประมาณ แสนสี่พัน ตอนนี้เหลือ แสนหนึ่งพัน ไปละนะครับ ก็ลงมาอย่างที่เราคุยกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆ จุดที่น่าซื้อน่าเก็บก็อยู่ตรงนู่นครับ ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน แต่ไม่ใช่แผนระยะไกลนะ เน้นเป็นการซื้อระยะกลางหรือระยะสั้นเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆเอานะครับ ก็รอมาสัก เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นหกพัน อะไรเงี้ย น่าจะดูเหมาะสมกว่าสำหรับการซื้อขายตัว Bitcoin นะครับ เมื่อ Bitcoin ลงนะครับ ไม่แปลกครับที่ตัวอื่นๆจะลงด้วยนะครับ Solana ก็ลงนะครับ Ethereum ก็ลงเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้เราคิดว่าตลาดกำลังรอข่าวคืนนี้แหละนะครับ เพื่อดูเลยว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เก็บความรู้ไปไม่มากไม่น้อย ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สนใจหรือว่าอยากจะให้ผมช่วยดูตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยผมมี มีไลฟ์ไปในกลุ่มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่า ว่าตัวในพอร์ตที่ผมเปิด อัปเดต อัปเดต เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราไลฟ์กันตอนคืนเนาะ แล้วผมก็มีเปิดนี่ให้ดูด้วยว่า ไอตัวของพอร์ตที่ผม run ด้วย อี เอ อะ รอดหรือไม่รอดนะครับ ผมเปิดให้ดู เมื่อวานมันน่าจะติดลบนะ เมื่อวานมันติดลบแต่มันก็เล่นกลับของมันกลับมาได้อะ ผมกำลังเปิดอยู่ รอมัน plug in จากโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนนะ อ่ะ มาแล้ว โอ้ อ่ะ โอเค มา ภาพมาแล้ว นะครับ อันนี้คือภาพของเมื่อวานเนาะ มันก็ยังแก้ไขของมันได้นะครับ ก็คือตัวนี้ อี เอ ผมออกแบบมาให้รอดทุกสถานการณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอีกว่า non farm อ่ะ เดี๋ยวพอมันลงลงลงมาจริงๆมันมีออเดอร์ค้างอยู่ด้วยมั้ง อ้อ เคลียร์ไปแล้วด้วย ดีเลย เนี่ย เรามีกำไรขึ้นมานะครับ กำไรเราตอนแรกมันอยู่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน เนาะ ตอนนี้มันขึ้นมาประมาณแสน แสนเซนละนะครับ แสนเซนก็ไม่ขี้เหร่นะ ถูกต้องไหม อืม แสนเซนนี่ก็เยอะอยู่นะ ลองเอาไปคำนวณกันดูแล้วกันนะครับว่ามันเท่าไหร่ ก็มันจะออกออเดอร์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างเมื่อวานเนี่ยมันออกออเดอร์มาแล้วมันก็เด้งขึ้นมา มันก็เก็บรวบให้ แค่นั้นเอง ซึ่งผมออกแบบมาให้แล้ว แล้วก็คำนวณมาให้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยลองไปนั่งดูแล้วกันเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมว่าถ้าเราเทรดแล้วเรากังวลกับการนั่งวิเคราะห์ หรือบางคนวิเคราะห์ไม่ออกเงี้ย บางคนดูไลฟ์ผม บางคนเทรดตามได้ประมาณนี้ บางคนเทรดตามเหมือนกัน แต่ได้เสียไม่เท่ากัน ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะเทรดจริงๆเนี่ย หรือลงทุนจริงๆครับ ไอ้ตัวนี้มันวัดผลได้ เนี่ยมันวัดผลได้ ผมลองรันมาให้ดูแล้ว ไม่แย่นะครับ เนี่ย ลองรันมาให้หมดแล้ว รอดทุกสถานการณ์ รอดหมดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งในการปล่อยออกมาให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ตามคิวแล้วกันนะครับ เพราะว่าการติดตั้งเนี่ยมันจะช้านิดนึงนะครับ มันจะช้านิดนึง เพราะว่าเราต้องติดตั้งแบบคนแบบทีละเคส by เคสไปนะครับ โอเคเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพบเจอกันนะครับ ต่อไปเราไม่ต้องมานั่งคุยแล้วว่า เอส แอล หรือยังหรือ ที พี หรือยังนะครับ บวกเท่าไหร่ เรามาดูกันว่าวันนี้เรากำไรเท่าไหร่จาก อี เอ แอล โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ